สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องลำโพงซีรีส์หนึ่งที่เรียกว่าเป็นตำนานจริง ๆ นะครับ Klipsch Heritage Series
ใช่ค่ะ อยู่มานานมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะคะ
ครับ จุดเริ่มต้นนี่มาจากคุณ Paul W. Klipsch ที่เขาอยากจะเอ่อสร้างลำโพงที่ให้เสียงเหมือนฟังดนตรีสดจริง ๆ เลย ทั้งพลัง ทั้งรายละเอียดอารมณ์เพลงต้องมาเต็ม
แล้วที่น่าทึ่งมาก ๆ นะคะ คือรุ่นแรกสุด Klipschorn เนี่ยค่ะ ที่เขาออกแบบไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก
ครับ โหนานมาก
อืมฮึปัจจุบันก็ยังผลิตอยู่นะคะที่ Hope Arkansas ที่เดิมเลยค่ะ ผลิตด้วยมือด้วย
สุดยอดเลยครับ เป็นลำโพงรุ่นเดียวในโลกเลยมั้งครับที่ทำแบบนี้ได้
น่าจะใช่เลยค่ะ นี่แสดงถึงความเอ่อความมุ่งมั่นความเชื่อในสิ่งที่ทำจริง
และเอกลักษณ์สำคัญเลยของซีรีส์นี้ก็คือการใช้เทคโนโลยี Horn Loading ใช่ไหมครับ ไอ้ปาก horn เนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ อันนี้คือหัวใจหลักที่พอ Klipsch เขาบุกเบิกแล้วก็เชื่อมั่นมาก ๆ บวกกับงานฝีมือค่ะ อย่างการเลือกใช้ไม้ลายสวย ๆ ที่มันต่อกันพอดี
อ๋อ ที่เขาเรียกว่า book matched veneer
ใช่ค่ะ ทำให้ลำโพงมันดูเหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นงาม ๆ ด้วย ส่งต่อเป็นมรดกได้เลย
แล้วเป้าหมายหลักจริง ๆ ก็คือ พยายามจำลองเสียงดนตรีสดให้ได้มากที่สุด
ถูกต้องค่ะ มีเรื่องเล่าจากรอยเดลกาโด วิศวกรเสียงหลักของ Klipsch นะคะ เขาบอกว่าตอนไปสัมภาษณ์งานครั้งแรก พอได้ยินเสียง Klipschorn เนี่ย
ครับ
เขาแบบตกใจเลยค่ะ เหมือนนักดนตรีมายืนเล่นอยู่ตรงหน้าจริง ๆ เสียงมันทั้งสด ทั้งมีพลัง มี dynamic ที่ลำโพงทั่วไปให้ไม่ได้
อืม น่าจะเป็นเพราะดีไซน์แบบหอนี่แหละนะครับ
ค่ะ น่าจะเป็นผลโดยตรงเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองมาไล่ดูรุ่นเด่นๆ ในซีรีส์นี้กันหน่อยดีไหมครับ เริ่มจากตัวเล็กสุดก่อนไหม Heresy ไอ วี
ได้เลยค่ะ Heresy ไอ วี เปิดตัวปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ชื่อแปลกดีนะคะ Heresy แปลว่านอกรีต
ใช่ครับ ทำไมถึงชื่อนี้ครับ
อ๋อ คือตอนแรกเนี่ยพอเขาออกแบบมาเป็นแค่ลำโพง center ให้ Klipschorn ค่ะ
ครับครับ
แต่เพื่อนร่วมงานเขาบอกว่า เฮ้ยทำลำโพง Klipsch ที่ไม่ใช่ horn load เต็มๆ ทั้งตัวแบบเนี้ย มันนอกรีตชัดๆ
<laughs> เป็นงั้นไป
แต่สุดท้ายก็ดังค่ะ เพราะว่าขนาดมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่เสียงดี เสียงมันเกินตัวไปเยอะเลย
รุ่น ไอ วี นี่เห็นว่าปรับปรุงเยอะ มี Tractrix Port ด้านแล้วด้วยใช่ไหมครับ ช่วยเรื่องเบส
ใช่ค่ะ เป็นท่อระบายเบสดีไซน์เฉพาะของ Klipsch เลย ช่วยให้เสียงต่ำลงไปได้ถึง สี่สิบแปด เฮิรตซ์ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับลำโพงไซส์นี้
แล้วความไวก็สูงมาก เก้าสิบเก้า ดี บี อันนี้หมายความว่ายังไงนะครับ
ความไวสูง เก้าสิบเก้า ดี บี ก็คือมันขับง่ายมากค่ะ ไม่กินวัตต์เลย พวกแอมป์หลอดวัตต์น้อยๆ นี่ขับได้สบาย
อ๋อ ดีเลยครับสำหรับคนเล่นแอมป์หลอด
ๆ ใช่ค่ะ แล้วเสียงก็จะออกแนว เอ่อมีรายละเอียดดี เสียงร้องชัด มีความเป็นดนตรีสูง Steve Huff รีวิวไว้ว่าเหมือนเป็นเสียง high-end ที่แบบจบในห้องเล็กได้เลย
เหมาะกับแจ๊สบลูส์ร็อกอะไรพวกนี้
ค่ะ หรือดูหนังก็ได้นะคะ
โอเคครับ ขยับขึ้นมาหน่อย ถ้าต้องการเบสที่เอ่อหนักแน่นขึ้นมาอีก แต่ยังไม่ใหญ่เทอะทะ ก็จะเป็น Forte ไอ วี ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ Forte ไอ วี นี่เปิดตัวปี หนึ่งเก้าแปดห้า จุดเด่นคือเป็นรุ่นเดียวในซีรีส์ที่มี Passive Radiator ขนาด สิบห้า นิ้วอยู่ด้านหลังค่ะ
Passive Radiator มันคืออะไรครับ
อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนวูฟเฟอร์อีกตัวหนึ่ง แต่ไม่มีแม่เหล็ก ไม่มี voice coil มันทำงานโดยอาศัยแรงดันอากาศจากวูฟเฟอร์หลักด้านหน้า ดันให้มันขยับ
อ๋อ แล้วมันช่วยอะไรครับ
ช่วยเสริมเสียงเบสค่ะ ให้ให้เบสลงได้ลึกมาก ๆ ถึง สามสิบแปด เฮิรตซ์เลย โดยที่ไม่ต้องไปหาซับวูฟเฟอร์มาเพิ่ม
โห สามสิบแปด เฮิร์ตซ์นี่ลึกเลยนะ ไม่ต้องใช้ซับแยกด้วย ความไวก็ยัง เก้าสิบเก้า เดซิเบลเท่า Heresy
ใช่ค่ะ ขับง่ายเหมือนกัน เสียงโดยรวมนี่ หลายคนยกให้ Forte ไอ วี มีเบสดีที่สุดใน Heritage Line เลยนะคะ
จริงเหรอครับ
คือมันทั้งลึก มีพลัง แต่ก็ยังกระชับ ชัดเจน ไม่บวมเบลอค่ะ Audio Advice ถึงกับบอกว่าเหมือนเป็น Klipschorn แบบพกพา
โอ้โห ขนาดนั้นเลย เหมาะกับห้องขนาดกลางถึงใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ฟังเพลงได้หลายหลากหลายแนว
ใช่ค่ะ ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยค่ะรุ่นนี้
ทีนี้ถ้าอยากได้สเกลเสียงที่ใหญ่ขึ้นไปอีกแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อย ก็ต้องเป็น Cornwall ไอ วี สินะครับ เปิดตัวตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นู่นเลย
ใช่ค่ะ Cornwall นี่ใหญ่ขึ้นมาชัดเจน ใช้วูฟเฟอร์ สิบห้า นิ้วเหมือน Forte แต่เปลี่ยนจาก Passive Radiator ด้านหลังมาเป็น Tractrix Ports หรือท่อเบสแบบช่องๆ ด้านหน้าแทน
อ๋อ port อยู่ด้านหน้าแทน แล้วเสียงต่างกันยังไงครับ
ทำให้ได้เสียงที่ใหญ่ โปร่ง โล่งกว่าค่ะ สไตล์แบบโรงหนังยุคเก่าๆหน่อย แล้วที่เด็ดมากคือความไวสูงถึง ร้อยสอง ดี บี
โหร้อยสอง ดี บี นี่มันขับง่ายสุดๆ ไปเลยสิครับ เสียงคงดังกระหึ่มน่าดู
ดังและเต็มห้องมากๆค่ะ เสียงร้องนี่จะเด่น อิ่ม บรรยากาศโอบล้อมดีมาก มีรีวิวบอกว่า ฟังได้ทั้งวัน เสียงนุ่ม ละเอียด แต่เต็ม บางเจ้าเรียกว่า dream speaker เลย
โห เหมาะกับห้องใหญ่ๆ คนที่ชอบเสียงเต็มๆ สเกลใหญ่ๆ เหมือนยกคอนเสิร์ตมาไว้ที่บ้านเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ก็ต้องมีพื้นที่ให้เขานิดนึงนะคะ
ครับ เข้าใจครับ ขยับไปรุ่นใหญ่อีกนิด La Scala เอ แอล ไฟว์ ปี หนึ่งเก้าหกสาม อันนี้ประวัติน่าสนใจมาก ได้ยินว่าเป็นลำโพง พี เอ มาก่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่น่าเชื่อ แต่มันคือเรื่องจริง ตอนแรกออกแบบเป็นลำโพงประกาศสาธารณะ ให้นักการเมืองใช้หาเสียงอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ฮะ จริงดิ แล้วมาเป็นลำโพงบ้านได้ไงครับเนี่ย
ก็พอคนได้ยินเสียงมันที่แบบชัดมากดังมากก็เลย เฮ้ย เอามาฟังเพลงดีกว่า La Scala นี่เป็น horn load สามทางเต็มระบบเลยนะคะ เสียงเร็วเร็ว ชัด เป๊ะมาก ๆ ทุกอย่าง โดยเฉพาะเสียงกลาง
แล้วเบสล่ะครับ เทียบกับ Cornwall หรือ Forte เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ต่างค่ะ เบส La Scala อาจจะไม่ได้ลงลึกหรือกระแทกหนักเท่าสองรุ่นนั้นนะคะ แต่มันจะเร็วแม่นยำ แล้วก็คุมได้ดีเยี่ยมเลย
อ๋อ เน้นความแม่นยำของจังหวะ
ใช่ค่ะ เหมาะกับคนที่ซีเรียสเรื่อง time domain ความถูกต้องของจังหวะเวลาในเสียง ทำให้เสียงดนตรีแต่ละชิ้นมันสมจริงไม่ซ้อนทับกัน ฟังพวกเพลงคลาสสิก ออเคสตรา หรือดนตรีสดที่รายละเอียดเยอะๆนี่จะดีมาก
แต่ถ้าสายดูหนังแอคชั่นเบสตูมตามอาจจะไม่ใช่ทางเท่าไหร่
ก็อาจจะค่ะ เป็นเบสคนละสไตล์กันเลย เน้นคุณภาพความแม่นยำมากกว่าปริมาณ เหมาะกับห้องฟังเพลงจริง ๆ จัง ๆ มากกว่า
ครับผม และสุดท้ายจริง ๆ ครับ ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ Klipsch Horn เอ เค ซิก รุ่นเรือธงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก รุ่นนี้ที่บอกว่าต้องวางเข้ามุมห้องเท่านั้น ทำไมล่ะครับ
ห้องของเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นส่วนต่อขยายปาก horn ของเสียงเบสไปเลย
โอ้โห ใช้ผนังห้องเป็นส่วนหนึ่งของลำโพงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ การวางเข้ามุมเป๊ะๆเนี่ยจะทำให้ได้เสียงเบสที่ทั้งทรงพลัง ลึก แล้วก็สะอาดมากๆ บวกกับได้ Sound Stage หรือเวทีเสียงที่กว้างใหญ่โอ่อ่าที่สุดในซีรีส์นี้เลย เป็นประสบการณ์ที่แบบต้องลองเองจริง ๆ
แต่ก็ต้องมีห้องที่เหมาะสมด้วยใช่ไหมครับ มุมห้องต้องได้
ถูกต้องค่ะ ต้องการการจัดวางที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนิดนึง
ฟังมาทั้งหมดนี่รู้สึกว่า Klipsch Heritage Series นี่มันไม่ใช่แค่ลำโพงจริง ๆ ครับ มันเหมือนงานศิลปะ เหมือนประวัติศาสตร์ที่ฟังได้เลยอะ
แน่นอนค่ะ มันคือการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์เครื่องเสียงเลยก็ว่าได้ ที่สำคัญคือ Klipsch ยังคงรักษาจิตวิญญาณดั้งเดิม คือเสียงต้องเหมือนดนตรีสดเอาไว้ได้ตลอด พร้อมๆ กับพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นเรื่อยๆตามยุคสมัย อันนี้น่าทึ่งมาก
เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้จริง ๆ ครับ การผสมผสานดีไซน์วินเทจที่สวยมาก ๆ ไม่เคยล้าสมัยเลย กับเสียงที่มันสด พุ่ง มีพลัง เหมือนมีคนมาเล่นดนตรีให้ฟังตรงหน้าเราจริง ๆ ซึ่งเอ่อหาได้ยากนะ ในลำโพงยุคใหม่ ๆ
ใช่ค่ะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ในยุคที่อะไรๆก็เน้นเล็กลง เน้นสะดวกสบาย แต่ทำไมลำโพงใหญ่ ๆ ที่ต้องการการจัดวางเฉพาะเจาะจงมาก ๆ อย่าง Klipsch Horn หรือ La Scala เนี่ย ถึงยังอยู่ได้ ยังมีคนต้องการอยู่
นั่นสิครับ
มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณค่าที่แท้จริงของประสบการณ์การฟัง ที่บางทีเราอาจจะหลงลืมกันไปหรือเปล่าในยุคดิจิทัลแบบนี้